เจ้าเป็นคนใส่ข่อยอืมกันนี้ละเงินอีนี่ละไปเอาออกกับเงินอีนี่ละไปเยี่ยมกับเงินอีนี่ละพี่น้องอืมขึ้นมาซะอืมแต่ว่าสิ่งที่มาอยู่นำมาให้เก้าพันน่ะบ่เอาเพราะว่าค่าแห้งเด้อจ้ะถ้าเป็นคนใส่ <laughs> จะให้เว้าเองนะเนาะ
อีหมอย
หรือว่าจะเว้าเองเนาะจะเว้าจะเป็นขาของเจ้าเป็นคนใส่ข่อย
ลูกมึงลูกคางคกหน้าลายมึงว่ามึงเป็นคนใช้
นะกูได้สิว่าเออด่าแม่อีกแล้วแล้วแต่จ้ากูเป็นหยังขอให้คนคนนั้นให้ได้แม่คือข่อยเด้อให้ได้คือยายหมอนเด้อนะจ๊ะ
ว้า
ได้แบบยายหมอนเนี่ยคงสิเจริญอยู่ดอกจ้ะ
ย ว้า
บ้านเมืองเจริญเจริญ
ย ด่าแม่ตัวเองอะ <laughs> รับไม่ได้
ไปทวงเงินคืนแล้วจะมาทวงบุญคุณกับข่อยเด้อทวงอันชีวิตข่อยเจ้าจะมาทวงว่าเจ้าจะมาอ้างได้ว่าเจ้าเบ่งออกมาเลือดหีไหลนู่นนี่นั่นเจ้าจะมาอ้างได้
เอื้อ เอื้อ อย่ามาทวงเด้อ
เจ้าตั้งใจให้ข่อยมาเกิดเจ้าอย่าอ้างเด็ดขาดคำคำนี้
เอื้อ เอื้อ
คุณเจ้ามักม่วนเนาะผัวกับเมียมักม่วนแล้วได้ลูกออกมา
เอื้อ เอื้อ มันว่ามึงกับพ่อมึงมึงกับผัวกับพ่อตีกันอ่ะ
นี่จะทำนั่นแล้วเนาะพี่น้อง ก็เป็นแฟนนี่แหละ
มักม่วนเอื้อ
อืม
สูมักม่วนอยากตีมันออกมาเฮ็ดหยังล่ะเอื้อ
ผัวเมียมักม่วนได้จ้ะ ออกมาก็ต้องรับผิดชอบแล้ว อย่ามาทวงนะข่อยจะทวงนะข่อยแล้วเจ้าบ่เคยได้หรอกข่อยสิทวง
เอื้อเอื้อเอื้อ
มามาเด้อเอาหลายหรอกข่อยเจ็ดหมื่น
ลูกคางคกหน้าลายด่าแม่หมอยอ่ะเอื้อว่ะ
ทวงเงินคืน
มามึงอ่ะจำลืมไปลืมไป
บ่ได้กล้าสาบานเลยกล้าสาบานเลยเบิ่งเราเบ้าพี่น้องบ่ย่านบาปอืม
เอื้อ
กล้าสาบานเนาะฮะผู้ใดเขาข้างยายมอนกับไปเด้อผู้ใดเขาข้างข่อยจะมา
นี่ไงสมัยหลอก เอฟซีไง
อย่ามาว่าลูกนี่ละคุณลูกทรพี
นี่ไงสร้างเรื่องไง นี่ไงตอนหลอก เอฟ ซีลืมแล้วเหรอนี่แหละด่าแม่แม่ด่าลูกลูกด่าแม่ได้เงิน
ถ้าบ่มีอีทรพีและอีเนรคุณน่ะสองอีน่ะอีหนึ่งทรพีอีหนึ่งเนรคุณอีอ้นอีมน
เออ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 
สงสัยคุณละ
นี่แหละเรื่องโกหกเอฟ
ได้ไปนอนข้างถนนแหละ
ซี คือเรื่องนี้แหละค่ะ
มีที่ดินที่นอน
เรื่องด่าแม่แม่ด่าลูกค่ะ
เอาเงินกับเอาเงินกับที่ดินไปจำนองปลาปอนสามหมื่นบาทพี่น้องปลาปอนอืมเงินอยู่อ้นที่ดินมันซื้อไว้ก็ไปขายสี่หมื่นไปไทยอีหลาออกจากคุก
สร้างละครเฉยๆใช่ไหมคะ วายพูดนี่พี่ตัวเอง
บ่เคยได้รถอีมนเนี่ยบ่มีจักเทื่อรถในกะขี่จนห่างจนเพสองคำคันแล้ว
ว้ายดูถูกแม่ตัวเองพี่ตัวเองด้วย
รถยนต์ก็รถอีมนซื้อให้ ผ่อนให้ดาวให้ เอื้อยเป็นคนดาวน้องเป็นคนผ่อน อืมพี่น้องเผาไผ่ทิมเดอร์ตู้เย็นของข่อยนะ
เออเผาไฟถิ่มเด้อ
เผาไผ่ทิมเลยเฮ็ดคลิปเผามืออื่นนี่เลย
เออเออเออ
นะ ข่อยบ่ให้ใส่
เอื้อ
อ่าบ่เคยได้แล้วก็เผาไผ่ทิมซะ
เอื้อ
เออข่อยน่ะสีขาวเจ้าใส่อยู่หันก็เอาไปพิมพ์อย่าไปใส่
เอื้อ เอื้อ
จำได้เบิดเจ้าใส่เสื้อผ้าข่อยตัวใดน่ะข่อยยังจำได้เสื้อซ่อนที่เจ้าเอามาอ้างแล้วก็เออของข่อย
เอื้อ เอื้อ เอาเหรอ เอื้อ
เออข่อยเอาทิมแล้วมันงานมันเก่าข่อยก็เอาทิมเจ้าเก็บเอามาเจ้ามาซ่อใส่ไล่ข่อยเออ
เอื้อ เอื้อ
เอาย้อนทิมอืมเจ้าทิมแล้วมันงานซื้อไหมล่ะที่วางได้ซะซื่อๆดอกอืมเคยเบิ่งภูมิเจ้าซื่อๆว่าเจ้าสิเว้าหยังคิดไว้แล้วบ่มีผิดจะต้องออกมาในฟอร์มนี้พี่น้องเอ้ยเจ้าอย่าว่าแต่เจ้าบ่ให้อภัยข่อยหรือบ่ให้อภัยเจ้า <laughs> ข่อยละสบายใหญ่ข่อยให้เจ้าเผาอันตู้เย็นถิ่มเด้อ
เอื้อ บ่ให้อภัยกันบ่บ่ให้อภัยแม่บ่ให้อภัยลูก
กับคิงคือกันข่อยอยากไปซื้อให้มึงมึงเผาให้
คือกลับไปดมดากกันคะ
มึงเมื่อเล่า เสือลายๆนะ
ตอแหลเอฟ
เผาเลยมึงเห็นมึงเบิดเลย
ซีหลอกลวง เอฟ ซี เหรอ
มึงมาด่ากูนี่เก็บให้มือตายหุ่นมึงด่ากูน่ะ
เอื้อ
อืม
เอื้อ กูเก็บฮอดมื้อตายพู้นอีหมอยอีคางคกว่า
มึงหักมึงนี่หักแต่หักว่า
เอื้อ
พี่น้องจำไว้เด้อได้ยินว่าคลิปเสียงน่ะ อืม ข่อยบ่ได้ต้องการเงินอีมนมาเฮ็ดศพข่อย อืมได้ยินแม่นบ่ บ่มีไผหูหนวกหรอกเนาะจ้ะ ถ้าเบิ่งมื้อนั้นนำกัน อืม อีหล่า บักไอ้น้อยบักหำ จะเอาเงินมาแต่ไส
แล้วตอนนี้เอาเงินมาแต่ไสเอาเงินมาแต่ไส
เอฟซีซอยว่าเอฟซีซอยก็ดีใจนำ
มีแต่มึงแต่แลนไปศพขอท่านเขาอ่ะไปตูดกินน้ำเขาแล้วตอนนี้ล่ะกลับไปแล้วเหรอ
ส่งนั่นส่งนี่ส่งหั่นน่ะส่งนั่นส่งนี่ให้
อู้ตอนนี้มีกินไหมนี่ไม่อายหรอ
บ่ต้องมาเฮ็ดเบียดเบียนบ่ต้องมาเฮ็ดให้ข่อยอิจฉา ของส่ำนั้น บ่ต้องมาให้อันอีสาลีมาเว้าให้ข่อยดอก
เฮ้ยด่าอิสาลีด้วย <laughs> ด่าอิสาลีด้วย
ไผก็อิจฉาไผก็อิจฉา
แล้ว
เบิ่งเฮือนได้จนสิทับหัวแหละ
ด่าเลย
จนสิหักทับหัวแหละ
เอื้อ
สิเอาหยังมาให้ข่อยอิจฉา
เอื้อแมนหอเอียงข้อที่ทับผักเลย
ข่อยเห็นซุมเจ้าดีข่อยได้ซุมเจ้าได้ข่อยยังดีใจนำ อืม มันบาปกรรมเด้อว่าให้แม่นู่นนี่นั่นน่ะมันกลายบาปแล้วจ้าอืมตายไปก็ลงนรกแค่นั้นแหละมุ่นน่ะเออ กูได้เลือกได้บ่เลือกทางนรกเลือกทางสวรรค์เด้อจ้า อืม อย่าได้เสริมอย่าได้แต่งตื่มใส่ อืม กูได้อยากได้แม่ไปได้มอนกับไปกราบขอขมาเอา กูได้จะเป็นลูกเราคือเขาขมาเด้อพี่น้อง อืม เป็นคนสื่อสู่พี่สู่น้องกินมาพี่ฮะเฮือนนี่ก็เฮือนมูลกูสินอนก็ได้บ่นอนก็ได้แล้วแต่กูแล้วแต่อารมณ์กู
อุ้ย อุ้ย เว้ยแมนยี่บอกตะกิมขึ้นมานรกเดี๋ยวกูจะเอาให้มึง
อืม นะ เฮือนนี่เป็นหยังกูคือมาได้เฮือนมูล
เออเดี๋ยวกูให้มึง
ลูกยายมอนทุกคนมีสิทธิ์ที่มาทุกคน
เออ
เออนะมึงอย่ามาเว้าปานว่ามึงเป็นพ่อเป็นแม่ควายเถอะแต่พ่อกับแม่เป็นคนมาว่าให้กูแบบนี้
มึงแห่งมามึงบ่มามึงแห่งมามันนรกเออ
เออกูสิบอกไว้ให้
เท่าไอ้น้อยนั่นเฮ็ดให้เพิ่นต่างหาก
ผู้ใดแม่คืองามเดี๋ยวนั่งทั้งข้างเจ้าอะ
ลูกสาวคนงาม
ว้าย
<laughs>
ว่าคิดพ่อตอนด่ากันบ่คันแล้ว
งามไผสิสร้างกระยาเด้อลูกข่อยเด้อ ลูกสาวคนงาม
ว้าย
สาวคนงามเนาะ
เราคนงามไผสิสร้างกระยาเด้อลูกข่อยเด้อ
แน่นักเด้อแม่เนาะ
อืมข่อยหักมาหัวใจข่อยเด้
หมด
แม่นบ่
อ
หัวใจ
คิดตัวมาจัก
กูรู้แต่ว่ามันสั่งมึงมันด่ามึงว่ามีอีแม่หมาค่ะหรืออีหมอย
พ่อนี่จะไม่น่าพ่อคัก
เดี๋ยวกูจะเอาไปให้มึงค่ะเดี๋ยวกูจะย้อนสันดานให้
มันนี่คือพ่อ
บัดเว้าบัดยิ้มใจพ่อ
ดูค่ะ
คือเลย
ตอนที่มันด่ากันกับมึงมึงด่ามันสร้างภาพค่ะหลอกลวงเอฟซีนะคะหล่อน
เวลามันเว้ากับเวลามันโมโหนะไอ้โก้
มึงไม่ต้องอักโกยหรอกค่ะ
มีนางมัน
สันดานมันเหมือนกันหมดครอบครัวแก๊งหรอกค่ะ
คือพอ
มัน
ตอแหล
เนาะว่าลืม
หน้าเหมือนพ่อแต่สันดานเหมือนแม่หรอกค่ะอีหมอย
ใส่เนื้อหลาย
ถ้าพูดว่าหน้าเหมือนพ่อสันดานเหมือนแม่น่ะโอเคค่ะสันดานตอแหลค่ะ